ข้อแรกเมื่อกี้อย่าไม่มโนเนาะ ข้อที่สองคือ <laughs> กลับเข้าเรื่อง ข้อที่สองคือจุดเข้าจุดออกมันต้องชัดเจนและมีเหตุผล อย่าเข้าด้วยอารมณ์ อย่าเข้าด้วยอารมณ์ อันนี้สำคัญ บางคนฮึกเหิมฮะ ฮึกเหิม เพราะว่าเราเป็นด้อมส้มอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราฮึกเหิมเลย <laughs> เราฮึกเหิมว่า เฮ้ยด้อมส้มมาเว้ย
<laughs>
โอ้ ตลาดมันต้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไงล่ะ <laughs> เออ
แดงเลย <laughs>
แดงเลย แดงเลยนะฮะ เราจะรู้เหตุผลทีหลังเสมอ อ๋อ ก็เพราะพวกทุนผูกขาดเขาถอย อ่ะ เราเหตุผลมันมาทีหลังเสมอ นะ ดังนั้นเนี่ยคือเราต้องชัดเจนอ่ะ จุดเข้าจุดออกจุดหนีนะครับ เราผิดได้ แต่เราก็ต้องหนีให้เป็น แต่เมื่อไหร่เราถูกทาง เราก็ต้องไปให้สุด เอาคืนให้สะสม อย่างเงี้ย อันนี้คือหลักข้อที่สอง คือชักเข้าออกต้องชัดเจน
ขอขอบคุณนะโค้ชพี่ป๊อปมากเลยนะฮะที่ส่งน้ำจิ้มออเดิร์ฟแบบแซ่บๆให้เรานะฮะแล้วเดี๋ยววันจริง
อืม <laughs> อืม
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาย้ำกันอีกครั้งนะพบกับโค้ชพี่ป๊อปได้เต็มๆเลย แล้วก็ต้องบอกว่าโค้ชพี่ป๊อปนะฮะก็เอ่อบรรยายให้เรามาหลายรอบนะฮะก็ต้องขอบคุณโค้ชพี่ป๊อปด้วยเหมือนกัน
หลายๆรอบแล้ว ยินดีมากเลยครับ
นะฮะที่